ผมว่าคุณอยู่ห่างๆวุ้นไว้ดีกว่านะ เดี๋ยวแฟนคุณน่ะ เขาจะหึงอีก
คุณมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ คุณก็ไม่ได้เป็นอะไรกับวุ้นซะหน่อย
ใครบอกว่าพี่ตั้นไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน คนชั่ว คนเจ้าชู้ คนหลอกลวง คนหลายใจ
วุ้น วุ้นเป็นไรอะวุ้น นี่อยากขยี้ตาสิ สายเต็มเลย คุณโกรธผมเหรอ
ฉันไม่ได้โกรธคุณ
อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าโกรธอะ
ฉันจะไปโกรธคุณทำไม คุณทำอะไรไม่ดีกับฉันไว้หรอ คุณโกหกฉัน ฉวยโอกาส หลอกลวง หรือคุณตั้งใจหลอกให้ฉันรู้สึกดีกับคุณ
ที่คุณรู้สึกดีกับผมงั้นเหรอ
เปล่า ฉันแค่ยกตัวอย่างเฉยๆ
นี่วุ้นไม่
คุณก็ ทำอะไรวุ้นอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไร เราแค่คุยกัน
วุ้น เขาทำอะไรวุ้นหรือเปล่าอ่ะ
เขาบอกว่าเขามีเรื่องจะคุยกับวุ้น แต่วุ้นไม่มีอะไรจะคุยกับเขา
คุณได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าคุณอยู่ห่างๆวุ้นไว้ดีกว่านะ เดี๋ยวแฟนคุณน่ะ เขาจะหึงอีก
ไอ้แฟนผมหึงเนี่ยผมเข้าใจนะ แต่คุณมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ คุณก็ไม่ได้เป็นอะไรกับวุ้นซะหน่อย
ใครบอกว่าพี่ตั้นไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน เราเข้าบ้านกันนะคะพี่ตั้น
บางทีคนเราก็โดนความเหงาเล่นงาน มันทรมานจนมันต้านทานไม่ไหว ก็รู้ว่าทางนั้นตัน มันจะไปได้ไกลแค่ไหน สองคนหนึ่งความรัก ต่างหลงทางเพื่อมาเจอที่พักพิง อยากเล่าหน่อยไหมเขาทำไงตอนที่ทิ้ง ใช่อย่างที่คนนั้นของฉันทำไหม เราเจ็บมาพอ